ชัยชนะแห่งการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ ไม่ใช่สงครามระหว่างกองทัพที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่การรบรากันด้วยศาสตราวุธ แต่เป็นการต่อสู้จนมีชัยชนะเหนือจิตใจของตัวเอง มาจะกล่าวบทไปถึงชัยชนะครั้งหนึ่ง ของบุรุษผู้หนึ่งใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สู่รู้วิชาพระพุทธศาสนา 101 พาหุงเดอะซีรีส์ ซีรีส์ที่จะพาทุกท่านย้อนอดีตไป เจาะลึกถึงที่มาของบทสวดมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพุทธเรารู้จักกันดี นั่นคือพุทธชัยมงคลคาถา หรือบทพาหุง ที่เชื่อว่ามีพุทธคุณเด่นด้านความเป็นสิริมงคล และเพื่อปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลาย นี่คือบันทึกแห่งชัยชนะที่สมบูรณ์แบบ 8 ประการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และใน EP แรกนี้คือจุดเริ่มต้นแห่งชัยชนะทั้งปวง ชัยชนะที่ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ชัยชนะต่อพญามาร คืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ณ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ใต้ต้นปิปละหรืออัศวัตถะ ซึ่งภายหลังจะถูกเรียกว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์ เจ้าชายสิทธัตถะผู้ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างแสนสาหัสนานนับ6 ปี และได้ทรงค้นพบทางสายกลาง กำลังจะเข้าสู่สมาธิขั้นสูงสุดเพื่อการตรัสรู้ บัลลังก์ที่พระองค์ประทับอยู่นั้นเรียกว่าอปราชิตบัลลังก์ หมายถึงบัลลังก์ที่ไม่มีใครสามารถจะมาแย่งชิงชัยชนะของพระองค์ไปได้ แต่ทว่าการจะบรรลุซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ในขณะที่พระองค์กำลังจะบรรลุโพธิญาณขั้นสูงสุดนั่นเอง บัลลังก์ที่พระองค์ประทับได้สั่นสะเทือนไปถึงปรนิมมิตวสวัตตี สวรรค์ชั้นที่ 6 ซึ่งเป็นที่อยู่ของจอมเทพผู้หนึ่ง นามว่าพญาวัสวดีมาร หรือที่เราเรียกกันว่าพญามาร พญามารตนนี้คือใคร ในทางธรรมเอง มารมีหลายความหมายมากครับ ทั้งกิเลสมารคือความชั่วภายในใจ ขันธมาร มารคือร่างกายที่ไม่เที่ยง แต่ในเหตุการณ์นี้เราจะเล่าเรื่องราวผ่านมารที่เป็นเทพจริงๆ พญาวัสวดีมารตนนี้มีความเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในกามภพล้วนอยู่ภายใต้อำนาจของตน การที่เจ้าชายสิทธัตถะกำลังจะตรัสรู้และหลุดพ้นไปจากอำนาจของเขา และแล้วมหาสงครามก็เริ่มต้นขึ้น พญามารได้เนรมิตกองทัพที่น่าสะพรึงกลัว มากที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ กองทัพมารมีใบหน้านับร้อยนับพัน บ้างก็น่าเกลียดน่ากลัว บ้างก็มีมือและเท้ามากมาย ถืออาวุธนานาชนิด พุ่งเข้ามาหมายจะทำร้ายเจ้าชายสิทธัตถะ แต่ว่า โดยเมตตา โดยพระบารมีที่พระองค์ได้ทรงสั่งสมมา อาวุธเหล่านั้นเมื่อถูกขว้างปาออกไป ก็กลับกลายเป็นดอกไม้ทิพย์โปรยปลายลงมาบูชาพระองค์ เมื่อพญามารเห็นว่าการใช้ความรุนแรงไม่ได้ผล จึงเปลี่ยนกลยุทธ์ เขาได้ส่งธิดาทั้ง3คน คือนางตัณหา นางอรดี และนางราคา ซึ่งเป็นตัวแทนของความอยาก ความไม่พอใจ และก็ความกำหนัดยินดี เข้ามายั่วยวนด้วยรูปโฉมที่งดงามที่สุด แต่นั่นก็มิได้ทำให้ เจ้าชายสิทธัตถะของเราทรงหวั่นไหวได้เลยแม้แต่น้อย พระองค์ทรงนิ่งสงบดุจภูผาที่ไม่สั่นสะเทือนด้วยแรงลม เมื่อมีการข่มขู่แล้วก็ยั่วยวนมากต่อมากเข้าก็ยังไม่ได้ผล พญามารจึงได้ใช้ไพ่ใบสุดท้าย นั่นก็คือการโจมตีทางจิตวิทยา พญามารได้ปรากฏกายขึ้นไปเบื้องหน้า และก็กล่าวทวงอปราชิตบัลลังก์ด้วยเสียงอันดังว่า ดูก่อนสิทธัตถะ ท่านมานั่งบนบัลลังก์นี้ทำไม บัลลังก์นี้เป็นของเรา บัลลังก์นี้เกิดขึ้นด้วยบุญบารมีของเรา ท่านจงลุกขึ้นไปเสียบัดนี้ พระโพธิสัตว์จึงได้ตรัสต่อไปว่า ดูก่อนพญามาร บัลลังก์นี้เกิดขึ้นด้วยบุญบารมีที่เราได้สั่งสมมาตลอด4อสงไขย กับอีกแสนมหากัป เพื่อการตรัสรู้โดยชอบ พญามารหัวเราะลั่น และถามคำถามที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันดีว่า แล้วใคร คือพยานของท่านเล่า พญามารได้ชี้ไปที่กองทัพปีศาจมากมายของตน และกล่าวว่า ดูสิ เหล่านี้คือพยานของเรา แล้วพยานของท่านเล่าอยู่ที่ใด ในท่ามกลางความอ้างว้าง ไม่มีแม้แต่เทพองค์ใดกล้าเข้ามาช่วยเหลือ ไม่มีมนุษย์คนไหน อยู่ตรงนั้น แล้วใคร จะเป็นพยานให้กับพระองค์ได้ ในวินาทีนั้นเอง สิ่งที่พระองค์ทรงทำไม่ได้มองหาพยานบนฟ้า หรือในหมู่ของเทพเทวา แต่พระองค์ทรงเหยียดพระดัชนีหรือว่านิ้วชี้ของพระองค์แห่งพระหัตถ์ด้านขวา ชี้ลงไปยังพื้นปฐพี ดูก่อนพญามาร แผ่นดินนี้คือพยานของเรา ในพระไตรปิฎกและอรรถกถาได้มีการขยายความเพิ่มเอาไว้ครับว่า ในทันใดนั้นเอง นางวสุนธราหรือพระแม่ธรณี ได้ปรากฏกายขึ้นมาในรูปของสตรีที่งดงาม และได้แสดงหลักฐานให้แก่พญามารและกองทัพได้เป็นที่ประจักษ์ ด้วยการบีบมวยผมของท่าน น้ำที่เคยหลั่งจากการทำบุญ ให้ทานของพระโพธิสัตว์ในทุกชาติทุกภพ ได้ไหลทะลักออกมาจากมวยผมนั้น บุญบารมีมากมายนับไม่ถ้วน เปรียบดังการบำเพ็ญบารมี ที่สั่งสมมามากกว่า4อสงไขย กับแสนมหากัป กลายเป็นมหาสมุทรที่พัดพากองทัพของพญามารจนแตกพ่ายไปในที่สุด และนี่คือที่มาของบทสวดพาหุงบทแรกที่ว่า พาหุง สหัสสมพินิมมิตสาวุทันตัง ครีเมขลัง อุทิตโครัสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ แปลความได้ว่า พญามารเนรมิตแขนพันแขน ถืออาวุธครบมือ ขี่ช้างคีรีเมฆ พร้อมด้วยเสนามารโห่ร้องกึกก้อง พระจอมมุนี พระพุทธเจ้า ได้ทรงเอาชนะด้วยธรรมวิธี มีทานบารมีเป็นต้น แล้วเรื่องนี้สอนอะไรเราในยุคปัจจุบัน นี่คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดครับ พญามาร ไม่ได้มีตัวตนอยู่แค่ในอดีตหรือเป็นเพียงเรื่องเล่าในตำนานเท่านั้น แต่หากมองให้ได้แง่คิดแล้ว พญามารยังคงมีตัวตนอยู่เสมอ ในหัวใจของเรา กองทัพมารก็คือกิเลสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความโลภ ความหลง ความกลัว ความขี้เกียจ หรือว่าความสงสัยในความดีของตัวเอง ธิดามารทั้งสามก็คือสิ่งยั่วยวนต่างๆ ที่ดึงเรา ออกจากเป้าหมายที่ดีงาม แล้วอาวุธ ที่พระพุทธองค์ใช้คืออะไรกันล่ะ นั่นไม่ใช่ศาสตราวุธ แต่คือบารมี10ทัศ คือคุณงามความดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คืออาวุธ ที่เราทุกคนเองก็สามารถมีและก็สั่งสมมันได้ ชัยชนะต่อพญามาร คือการประกาศว่าอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่กำลังภายนอก แต่มาจากการเอาชนะจิตใจของตัวเราเองให้ได้ นี่เป็นเพียงปฐมบทแห่งชัยชนะเท่านั้นนะครับ ในพาหุงเดอะซีรีส์ EP หน้า เราจะมาเจาะลึกถึงชัยชนะในครั้งที่2ของพระพุทธองค์ กับการปราบอารวกยักษ์ ยักษ์ที่ดุร้ายและทรงฤทธิเดช พระองค์ทรงใช้วิธีใดในการเปลี่ยนยักษ์ให้กลายเป็นผู้เลื่อมใส ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่ให้ความรู้และก็แรงบันดาลใจแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบุญบารมีแห่งชัยชนะของพระพุทธองค์ จงเป็นเกราะคุ้มครองให้ทุกท่าน เอาชนะอุปสรรคทั้งหลายไปได้ สวัสดีครับ